สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องของเรากลับมาพร้อมกับคราวคราวแวดวงบันเทิงทั่วโลกนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงน้องลิซ่าค่ะ คนที่กำลังถูกจับตามองนะคะแล้วก็เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนคลับทั่วโลกเลย เมื่อเธอเนี่ยได้ถูกเปิดเผยว่าจะมีการ featuring นะคะกับวง Maroon ไฟว์ ค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยนะคะก็ต่างรอคอยนะคะ วันนี้มานานมากแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกนิดเดียวนะคะ เราก็จะได้ชมผลงานกันค่ะ และที่สำคัญเนี่ยนะคะ หลังจากที่เธอเนี่ยได้โชว์ในงานโคเชล่าเสร็จใช่ไหมคะ คนทั่วโลกค่ะต่างต่างให้การตอบรับไปในทิศทางเดียวกันว่าเป็นโชว์ที่ดีมากๆนะคะ จนทำให้ฐานแฟนคลับของเธอเนี่ยขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนดังๆต่างๆนะคะ หรือว่าดาราดังชั้นนำเนี่ยนะคะ ก็แห่เข้ามา follow เธอติดตามเธอนะคะ อย่างเช่นนะคะ คนที่เราไม่คิดว่าจะมา follow น้องนะคะ ก็คือ Katy Perry นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็โดนลิซ่าตกเข้าไปเต็มๆนะคะ โดยการที่เธอเนี่ยนะคะ Katy Perry เนี่ยก็ได้เข้ามาติดตามนะคะในโซเชียลมีเดียของน้องนะคะ ที่เป็น Official ค่ะ ลาลาลิซ่านะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ยก็มีความปลื้มใจนะคะ คนที่สองค่ะนะคะ ที่น้องเนี่ยสามารถตกนะคะได้นั่นก็คือนะคะจอร์จิน่า จิโอนะคะ ซึ่งเป็นภรรยาของคริสเตียโน โรนัลโด หรือว่า ซี เจ เซเว่น ที่เรารู้จักกันนะคะ เป็นนักเตะแข้งทองที่เรียกได้ว่าได้รับรางวัลไปทั่วโลกจากการเตะฟุตบอลอันยอดเยี่ยมของเขานะคะ ซึ่งนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จัก ซี อาร์ อาร์ เซเว่น นะคะ ซึ่งบัญชีของจอร์จิน่า จิโอเนี่ยนะคะ ก็มาติดตามบัญชีแฟนคลับของลิซ่าค่ะบน Twitch นะคะซึ่งเรียกได้ว่าน้องเนี่ยนะคะ นอกจากจะมีความสามารถแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถตกดาราดังๆนะคะ มาเป็นด้อมของตัวเอง แฟนคลับของตัวเองนั่นเองค่ะ และหลังจากการแสดงโคเชล่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เธอและเจนนี่เนี่ยได้ขึ้นโชว์บนเวทีโคเชล่าในฐานะศิลปินเดี่ยวค่ะนะคะ เจนนี่ก็ทำได้ดีมากๆ แล้วก็ลิซ่าก็ทำได้ดีมากๆ ซึ่งต่างคนก็ต่าง support กันนะคะ ไปเยี่ยมกันไปหากันไปให้กำลังใจกันนะคะ จนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ มีการพูดถึงค่ะว่าลิซ่ากับเจนนี่เนี่ยถูกยกย่องให้เป็นศิลปินที่มีอิทธิพลสูงสุดในงานเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพัน ยี่สิบห้า เลยนะคะทุกคนเรียกได้ว่าไม่ว่าจะทำอะไรในงานเนี่ยนะคะก็จะมีคนพูดถึงมีการใส่แฮชแท็กนะคะ อ่าอย่างเจนนี่เนี่ยนะคะก็ใช้อัลบั้ม Ruby ของเธอเนี่ยนะคะมาทำโชว์ขึ้นมาน้องลิซ่าก็ใช้ อัลบั้มนะคะเดี่ยวของเธอก็คือ Alter Ego นะคะมาใช้เป็นการโชว์บนเวทีเป็นหลักเลยค่ะซึ่งเรียกได้ว่าทั้งสองสาวเนี่ยทำได้ดีจนถูกขนานนามนะคะว่าเป็นสองสาวที่ ได้รับอิทธิพลนะคะแล้วก็ยกย่องให้เป็นผู้มีอิทธิพลสูงสุดในงานเทศกาลดนตรีโคเชล่า สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ก็เป็นการยกระดับนะคะอิทธิพลของ K-pop นะคะวงการ K-pop มานั่นเองค่ะ และไม่ปล่อยให้แฟนคลับรอนานนะคะน้องลิซ่าเนี่ยก็เสิร์ฟความฮอตความร้อนแรงต่อเนื่องนะคะโดยที่วง Maroon ไฟว์ เนี่ยเข้ามากดติดตามเธอเข้ามากดในรูปโคเชล่าของเธอนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ได้ปล่อยภาพนะคะเป็นผู้หญิงกับนะคะอาดัมนะคะที่ยืนอยู่ข้างกันแล้วก็มีหลายคนคาดเดาไปว่าเป็นน้องลิซ่าแน่นอนนะคะสุดท้ายก็คือโผไม่ผิดนะคะก็คือเป็นน้องลิซ่าจริงๆค่ะเรียกได้ว่า วง Maroon ไฟว์ เนี่ยนะคะมีชื่อเสียงอยู่แล้วค่ะและตอนนี้เนี่ยนะคะก็มา featuring นะคะทำผลงานร่วมกับน้องลิซ่าที่กำลังมีกระแสอยู่ตอนนี้ซึ่งอดัมเนี่ยได้บอกว่าการทำเพลงครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการย้อนอดีตกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของวง Maroon ไฟว์ ค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะวง Maroon ไฟว์ ก็จะมีเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเยอะมากเลยนะคะ เพลงต่างๆพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการจ้าง songwriter นะคะมาช่วยทำเพลงมาช่วยเขียนเพลงแล้วก็ทางค่ายเนี่ยก็จะมีการดิวกับศิลปินดังๆมา featuring นะคะเพื่อให้เพลงมันดังขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะแต่พิเศษค่ะคืออัลบั้มนี้เนี่ย ทางวง วง Maroon ไฟว์ เนี่ยนะคะได้ตกลงกันค่ะว่าจะทำทุก process เองทั้งหมดเลยนะคะเรียกได้ว่า เรารอคอยชมผลงานของวง Maroon ไฟว์ กันอย่าง เรียกได้ว่าตั้งตารอคอยเลยนะคะแล้วก็มีการปล่อย เอ็ม วี Teaser นะคะผ่านทาง Official Media ของวง Maroon ไฟว์ นะคะ สั้นๆแค่สิบห้าวิที่ได้เห็นการถ่ายทำนะคะก็เรียกได้ว่าโหน่าดูมากๆเลยค่ะมันเป็นออกแนวแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่า เป็นรูปภาพของลิซ่านะคะที่ใส่ เสื้อนะคะใส่ชุดเดรสค่ะเป็นแบบเหมือนอารมณ์แบบว่า rock star นะคะแล้วก็มี เอ็ม วี ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็จะแบบ ออกแนว dark dark นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ มีการคาดคะเนกันไปต่างๆนานาค่ะว่า เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า Priceless นะคะ ซึ่งมันแปลว่าการประเมินค่าไม่ได้นะคะ แล้วก็มีการปล่อยเอ่อตัวเพลงออกมาสั้นๆนะคะ ที่เรียกได้ว่าเพราะติดหูเลยค่ะ ทุกคนฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห นะคะ น่าสนใจมากเพลงนี้นะคะ และคิดว่าก็จะกลายเป็นเพลงที่ดังไปทั่วโลกอีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีทั้ง Maroon ไฟว์ นะคะ แล้วก็ Lisa อยู่ในเพลงนั่นเองค่ะ เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราติดตามพร้อมกันนะคะ ว่าเพลงนี้จะทำออกมาได้เลิศได้จึ้งแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดต เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยให้ทุกคนฟังใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ